สวัสดีครับเกษตรยามว่างสไตล์คุณคณิตนะครับ หลังจากบ่ได้ลงคลิปไปนะครับโดนแล้วนะครับ มื้อนี้นะครับพาพี่น้องมาฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ นี่นะครับมัน ถึงเวลาแล้วนะครับคือ5 เดือน6 เดือนนะครับ แต่ว่า อย่างต่ำเขาก็3 เดือน4 เดือนนะครับ ขึ้นไปนะครับ คือฉีดทั้งใบนะครับแต่ว่าปีนี้มันแรงนะครับมันสำปะหลังเฮาต้นบ่สมบูรณ์นะครับ อันนี้ก็ เพิ่งสิมีแตกยอดใหม่ให้นะครับหลังจากฝนตก ใหม่ๆนะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็ถึงเวลาเฮาสิมาฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ ประโยชน์ของ การฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ ก็คือเพื่อ มันหลายอย่างนะครับอย่างปุ๋ยทางใบเนี่ยก็คือ อย่างแรกก็คือพวกตัวหนาหลายๆนะครับคือ เสริมสร้างลำต้นและใบนะครับให้เจริญเติบโตดีนะครับ และ สูตรหนึ่งนะครับคือ0060นะครับคือตัวท้ายหลายๆนะครับคือ เหมาะแก่การฉีดปุ๋ยนะครับคือมันสำปะหลังเขาได้อายุ 3-4 เดือนหรือ5 เดือน6 เดือนก็ฉีดไปนะครับคือเพิ่ม ปริมาณของหัวนะครับ และแป้งนะครับเสริมสร้างแป้งนะครับให้ครับมันสำปะหลังเฮานะครับ มีแป้งนะครับ นี่นะครับมันที่เหมาะที่การ เหมาะที่สุดคือการ ที่เฮาสิมาฉีดทางใบนะครับ คือมันที่ว่า ใบโป่งไม้นะครับ แต่ที่แรกนะครับสวนของผมเนี่ยครับยอดเพิ่นบ่ค่อย ยั่งนะครับใบโลนร่วงนะครับเพราะว่า ผ่านแรงนะครับ มานะครับ ยอดมันเขาก็ บ่ค่อยมีนะครับก็คือเลยบ่กล้าฉีดนะครับ เพราะกลัวมันเฮาลังนะครับ นี่นะครับพื้นที่นี้นะครับนี่ปลูกเดือน รอกลางๆเดือนกันยานะครับ มันรุ่นนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับใช้ได้นะครับเพราะว่า เพิ่นกับท่านในเบิดฝนนะครับ ใครก่อนเขาปลูกช่วงมันเดือน11นะครับเพราะว่า เบิดฝนไปแล้วนะครับแถมปีนี้นะครับแรงคักนะครับฝนบ่ค่อยมานะครับ มึงสังเกตกันได้นะครับนี่ผมฉีดไปแล้วนะครับ หนึ่งรอบนะครับแหงสุด ต้นนะครับ นี่ครับความแตกต่างนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ยังให้เห็นอยู่นะครับ หวังว่าสิได้ผลผลิตดีนะครับปีนี้นะครับ ข่าวว่าปีนี้นะครับ มรสุมนะครับสิมาเร็ว กว่าทุกปีนะครับ หน้าฝนนะครับ สิบ่แรงนะครับ วิธีในการผสมปุ๋ยของผมนะครับผมใส่ 0060นะครับใส่2ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ ผสมด้วยทุ่งเศรษฐีนะครับ ยิ้ม555นะครับ ช้อนหนึ่งนะครับเพราะว่ามันเฮาใหญ่แล้วนะครับก็คือแค่ เสริมใบน้ำนะครับ เสริม หัว นะครับ เสริมแป้งนะครับ การฉีดนะครับเพื่อเรา ฉีดให้มันเป็นละอองฝอยนะครับ ให้ใบนะครับ นี่ เวลาเช้านะครับวันหยุดนะครับก็เลยได้มาฉีดปุ๋ยทางใบนะครับ นี่ครับแตกยอดเนี้ยงามอยู่นะครับ เจ็ดแฉกขึ้นอยู่นะครับเจ็ดแฉกก็คือสมบูรณ์นะครับ มีเก้าแฉกคือสมบูรณ์หลายแล้วครับ นี่พันธุ์เกษตรศาสตร์50นะครับ เป็นทนแรงทน โรคนะครับ ลงแล้วก็สวยงามนะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ กับพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ สวนมันนะครับยามเช้านะครับ ก็ ฝากพี่น้องติดตามกดไลค์ให้เป็นกำลังใจในเด้อครับ สวัสดีครับ